รวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ เอฟ ซี คอมเมนต์เขามาขอกันเขามาก่อน ผู้แหลกแหกหมานได้เมื่อวานเลขออกแล้วโอ้สูตรถอยเดินดีขอก่อนเด้อแม่ครัว สำหรับสูตรของแม่ครัวค่ะแม่ครัวเฮ็ดแล้วลงทันทีค่ะพี่น้อง บอกกักไว้ค่ะพี่น้องสำหรับสูตรของแม่ครัว สำหรับสูตรของแม่ครัว บอกกักไว้พี่น้อง เมื่อวันที่สิบหก เดือนแปดเก้าศูนย์เก้าห้าแปดหกเจ็ด ศูนย์เก้าห้าแปดหกเจ็ดแม่ครัวเลยบวกลบคูณหารมาได้แปดหกสี่ งวดที่แล้วเด่นมาแปดหกสี่เลขเด่นแปดหกสี่ เลขออกมาตัวใด หกศูนย์หกเลขล่างออกเก้าสี่ อันที่วงกลมไว้นี่คือเข่าได้พี่น้องอันที่วงกลมไว้อันที่เคียงไม้ถูกนี่คือเข่าโลดละนี่นี่ นี่ โตเข่าเลยล่ะพี่น้องนี่ <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะโตเข่าเลยล่ะบนล่างบนล่างเลยล่ะพี่น้อง อันนี้เข่าตาราง อันนี้เข่าศูนย์ ล่างนี่ค่ะพี่น้อง ที่วงกลมไว้นี่ถือว่าเข่าเบิดพี่น้องนี่ ที่แม่ครัววงกลมไว้เนี่ย ถือว่าเขา อหย่างนี้เลขเกียรติมาจากไหนเลขออกตัวใด หกเก้าศูนย์ผิดตัวตัวนี้ เลขล่างออกหกศูนย์ ตัวพี่ เขาถือกูเนี่ยตัวนี้คือบ่ถือ มันผิดบ่ตัวนี้พี่น้อง อืมตัวนี้เขาหนึ่ง ตัวนี้น่าจะผิดนี่ ตัวนี้เขา เขาหนึ่ง เขาเจ็ดเขาเก้านี่ผิดเลย อันนี้เขา เขาเก้า เก้าเขาเทั้งแปดเทั้งล่างเทั้งบนเทั้งล่าง อันนี้เขาแปดหนึ่ง อันนี้เขาสองหก นี่เขาศูนย์ ศูนย์สามกับสี่สาม เขาผิดงวดหนึ่ง สูตรถอยนี่ผิดงวดหนึ่งพี่น้องนี่ผิดงวดนี่นี่ เด่นมาได้หนึ่งหนึ่งหกแล้วเด่นมาได้เกียรติ ห้าสามนี่พิษมาเลขมาออกหกเก้าศูนย์ กับหกศูนย์เลขล่างพิษค่ะพี่น้องงวดนี้พิษ อ่าพิษงวดหนึ่ง เอาพิษก็ว่าพิษเดินเท่ากับว่าเดิน สำหรับสูตรถอยงวดที่ผ่านมา งวดก้อนเนี่ยค่ะเข่าเทิงแปดเทิงหก เข่าเทิงบนเทิงล่างพี่น้อง งวดนี้ ก็เข่าเทิงบนเทิงล่างอีกคือเก่า บนมาสองตัวคือหก หกหก <laughs> เออ อะ เอา หนึ่ง เก้าเก้าสำหรับเลขออกหมู่บ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หกศูนย์หก สำหรับเลขออกหมู่บ้านนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเขาเทิงบนเทิงล่างล่ะงานนี้ สำหรับสูตรถอยแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะเพิ่นคอมเมนต์เขามาขอกรหมู่เลย เขาหลายงวดละเด้พี่น้องสูตรนี่เขามาตลอดละแต่ว่าแม่ครัวบ่ได้ลงซื่อเขามาแต่สมัยอันผู้บ่าวเพิ่นให้สูตรพุ่นละ ที่ลงอ่ะกับช่องพระหัตถ์กับบ่าวเฒ่าสมัยสมัยที่แม่ครัวอัน สูตรนี้เด้นี่พี่น้อง สมัยที่แม่ครัวอันบ่ทันได้ออกคลิป ยังยังเป็นแม่ครัวอัน อันโดยตรงโดยกับอันโดยที่บ่ทันได้ออกคลิปนะพี่น้องเดี๋ยวพันได้เปิดช่องนะ นี่ละสูตรนี่ละ แม่ครัวเอาสูตรนี่ละไปลงให้หมวดบ่าวเฒ่ากับพหัส พอแม่ครัวได้เลขเด่นสามตัวมาแม่ครัวก็หาเลขมาติดให้เพิ่นที่ว่าออกจังๆคักๆอันชุดอันศูนย์สองกับสองเก้าล่างคักๆที่แม่ครัวถือหลายๆใบแม่พี่น้อง สูตรนี่ละ พอแม่ครัวมาเปิดช่องแม่ครัวก็ลืมเอามาเอามาให้พี่น้องเบิ่ง เทิงใจหนึ่งกับบ่กล้าว่าเอาสูตรจากของโลกว่าหลายตัวบัดอันพวกอาจารย์เพิ่นเอามาลงกะแห้งหลายตัวก็ของแม่ครัว อ้าวของแม่ครัวคือมีสูตรดีๆหลายสูตรอยู่ อ่า ก็เลยเอามาแสดงออกช่วงที่หลังๆมานี่เนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงแล้วสูตรนี่เนี่ย เดินมาตั้งแต่ ปีหกสี่ผุนพี่น้อง นี่สูตรนี่ ที่แม่ครัวอัน อันผู้บ่าวมาเล่นทางสระบุรีเพิ่นเอาให้ เออแม่ครัวเว้าสู่ฟังได้สูตรนี้มาจากสายหลายคนที่ถาม หลายคนที่ถามนอกเวทีหลายคนที่ถามในเวที หลายคนที่ถามอ่ะ อันพหัสกับบ่าวเฒ่าสมัยที่แม่ครัวเอามาลง นี่ล่ะสูตรสามตัวมาตัว ที่แม่ครัวลงให้บ่าวเฒ่ากับพหัสสมัยที่แม่ครัวอัน เป็นอันเฮ็ดอยู่ครัวในวัดเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้แม่ครัวมาเปิดช่องตั้งหลายเดือนนี่ก็ยังบ่คิดพ้อเล่าอยู่เด้ ก็ยังบ่ทันได้คิดพ้อเล่านี่มาคิดพ้อช่วงหลังๆมานี่เลยเอามาเฮ็ดนี่ค่ะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ฮักก็ได้เอามาเฮ็ดได้สิบสามงวดสิบสามงวดผิดงวดหนึ่งบ่น่าเกลียดดิเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าทำงานผ่านอยู่เด้เนาะแม่ครัวว่า <laughs> เอิ้นสูตรถอยพี่น้องถอย จังไดจังว่าถอยสิหลายคนสิอยากถามอยู่เด้ เอาคันเฮาเด่นได้ตัวหนึ่งน่ะสมมุติว่าเด่นได้ตัวหนึ่งนี่ ได้สี่แล้วก็เฮาก็มาเว้นวรรคสามไว้ เฮาก็มาเอาสอง สองแล้วก็มาเว้นวรรคหนึ่งไว้ก็มาเอาศูนย์ บ่แม่นสูตรเดินหน้าค่ะพี่น้องสูตรถอย สูตรถอยหลังแต่ว่าเขาดีดี เออ นี่ล่ะแม่ครัวบ่ทันน่ะเปิดเผยสู่ฟังว่าสูตรนี้นี่ ได้มาจากไส ตั้งแต่สมัยพหัสกับบ่าวเฒ่าไป ถ่ายทำแม่ครัวคุณน่ะที่ว่าเลขสามตัวมาตัวนี่ เออ สมัยนั้นเลขแม่ครัว เด่นให้บ่าวเฒ่าแล้วแล้วก็ไปจับคู่เขา อืม อันคันเลขเขาจังใดกับเออแม่ครัวกับอันบ่าวเฒ่าเพิ่นก็มีน้ำใจให้แม่ครัวได้ใส่ได้สอยนำอยู่ตอนนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา บัดนี้แม่ครัวมาใส่เองได้บัดนี้ก็สิทาน้ำใจพี่น้อง เอฟ ซี ได้บัดนี้ <laughs> บ่าวเฒ่าแล้วเศร้ามาเอาแล้วเนาะเออ เราเศร้ามาเอาแล้วว่าแม่ครัวเปิดซ่องบ่มีเลขกันนะแม่ครัวแล้วเพิ่นว่า โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเด้อมาเอาโลดแม่ครัวบ่แพงดอกคันแพงมาสิแกกพี่น้องเนาะตัวเลข <laughs> เอารอบนี้ได้ตัวใด เว้าโดนเด้อแม่ครัวเขาเจ้าด่าเด้ สาม โอ้ห้าห่วย โอ้ยปากขึ้นกับสามคิดว่าสิเขียนเลขสามกับเว้าสามเนาะเงือดไหล เงือดขึ้นหยังนี่เดียวนี่คือคำเงือดคำบอกเจ้าของ <coughs> อันคิดว่าสิเขียนเลขสามกับว่าสามหรอไหมขนาดเขียนหาไหมพี่น้องเอ้ยสร้างเป็นตะไนเถอะ <laughs> นี่แหละเพิ่นว่าผัวไปนอก <coughs> สินอนกับผัวกันว่าสิไป ก็ไปบอกแม่มันสิเป็นแนวนี้ตัวนี่พี่ <laughs> โอ้ยอย่าให้แม่ครัวเบาเถอะพี่น้องมันสิได้หัวเบิดประเทศ <laughs> เอาเอาเฮามาเบิ่งตัวเลขกัน สูตรถอยแม่ครัวลงก่อนใครเลยค่ะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์หกศูนย์เด่นได้ตัวใดห้าสามหนึ่งรอค่ะพี่น้องบาทนี้ รอวันที่สิบหก เดินยาวมาก หกสี่ หกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดสามสี่ปีเลยเด้อพี่น้อง สำหรับสูตรนี่ เดินมาสี่ปีแล้วค่ะพี่น้องนี่ ค่ะมันเฮ็ดตอนเนี้ยก็คือสิบ่หลุดกี่งวดคิดว่า ค่ะมันเฮ็ดตอนเนี้ยเพราะว่าแม่ครัวก็มาพักช่วง ช่วงเจ้าของเปิดช่องก็คิดบ่ออกเนาะว่าสิเอาสูตรใดมาไปมามามาเนี่ยกระเทิงบ่กล้ายิบยิบยิบถอยยิบถอยอยู่นะพี่น้อง <laughs> เย็บถอยเย็บถอยอยู่ว่า ของเจ้าของนี่คือหลายตัวแท้บัดบัดอาจารย์เพิ่นลงมาเออผู้สี่ตัวก็มีผู้หกตัวกับผู้ห้าตัวก็มี บ้าของแม่ครัวก็มีสามตัวคือกันตัวเอามาลงให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งกันนะแม่ครัวก็เลยเอาตัดสินใจเอามาลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาลงก็ถือว่าเดินดี แคปหน้าจอไว้พี่น้อง รอบนี้สูตรถอยห้าสามหนึ่งเข้าบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ แปดหก สี่เข่าที่หกกับสี่เด้องวดที่ผ่านมารอบนี้ห้าสามหนึ่งอ่ะแคปหน้าจอรอค่ะพี่น้องรอว่าตัวเลขแนวทางสีออกวันที่สิบหกเดือนเก้าหกเจ็ดจะเดินต่อหรือไม่พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ